จากอาหารการกิน คอนเทนต์ของแต่ละคน สรุปแล้วจะทำเมนูผัดกระเพรา ทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราพาครอบครัวอีกแล้วค่ะ ตื่นมาเช้ามาก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะเลือกข้างนอก มีหอมหัวใหญ่ด้วยจ้าวันนี้ ไม่ได้ใส่พริกไปเยอะนะคะใส่พริกไม่หลายสำหรับลูก แล้วก็น้องกินได้นะคะเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะใส่ใบกะเพราลงไปได้เลย ใส่ปลาหมึกลงไปเลย เดี๋ยวจะได้เห็ดไข่กันเลยค่ะ เราจะพัดให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วถึงจะใส่กากหมูค่ะ ผงนัวน้ำตาล ซีอิ๊วขาว รสหอย ไม่ได้ใส่พริกไปเยอะนะคะใส่พริกไม่หลายสำหรับลูก แล้วก็น้องกินได้นะคะเนาะจากอาหารการกิน คอนเทนต์ของแต่ละคน สรุปแล้วจะทำเมนูผัดกระเพรา ไม่ได้ใส่พริกไปเยอะนะคะใส่พริกไม่หลายสำหรับลูก แล้วก็น้องกินได้นะคะเนาะ เคล็ดลับสุดท้ายเนี่ยก็คือลืมค่ะ น้ำปลาขอบกระทะนะคะ หอม มีหอมหัวใหญ่ด้วยจ้าวันนี้ ของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ โรยโรยเข้ากันเลยค่ะ เราจะผัดให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วถึงจะใส่กากหมูค่ะโรยโรยเข้ากันเลยค่ะ เราจะผัดให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วถึงจะใส่กากหมูค่ะ กากหมูเป็น อะไรที่ซุกง่ายๆ โรยโรยเข้ากันเลยค่ะ เราจะผัดให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วถึงจะใส่กากหมูค่ะ เติมสีสันด้วยน้ำ ซีอิ๊วหวานสักนิดนึงนะคะเนาะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ ผงนัวน้ำตาล ซีอิ๊วขาว รสหอย ของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลย ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราพาขอบโคกเนาะ ตื่นมาเช้ามาก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะลวกหม้อ เติมสีสันด้วยน้ำ ซีอิ๊วหวานสักนิดนึงนะคะเนาะ เลยจะเลยเข้ากันเลยค่ะ เราจะพัดให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วถึงจะใส่กากหมูค่ะของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะเลยจะเลยเข้ากันเลยค่ะ เราจะพัดให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วถึงจะใส่กากหมูค่ะของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะรวมค่ะ หมูลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำล้างครกนะคะของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราพาขอบโคกเนาะ ตื่นมาเช้ามาก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะลวกหม้อ ผงนัวน้ำตาล ซีอิ๊วขาว รสหอย มีหอมหัวใหญ่ด้วยจ้าวันนี้ ค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ ทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราพาครอบครัวแล้วค่ะ ตื่นมาเช้ามาก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะเรียกนอก